สนับสนุนที่ชั่วร้ายเพียงต้องการเปิดตัวเป็น center แปดสิบสาม บทบาทสนับสนุนที่ชั่วร้ายเพียงต้องการเปิดตัวเป็น center เท่านั้น บทที่ แปดสิบเอ็ด เมื่อจีเจออยู่กังวลเกี่ยวกับลู่หนานหยุนจู่ๆเขาก็ได้รับข้อความจากลู่หนานหยุนอย่าคิดมากฉันจะกลับมาเร็วๆนี้ เมื่อดูข่าวความตึงเครียดภายในและความวิตกกังวลของจีเซยูก็ค่อยๆสงบลงเขาตอบว่าถ้าอย่างนั้นคุณต้องคุยกับน้องชายฉันดีๆอย่าทำให้เขาโกรธ ในความรู้สึกของจีเซยูพี่ชายคนโตเป็นประธานาธิบดีที่แย่มากและซิงยูก็เป็นสถานที่ของเขาทำให้เขาโกรธจะไม่จบลงด้วยดี คุณเป็นห่วงฉันเหรอจีเจอยูตกใจเล็กน้อยกับข่าวฉับพลันจากลู่หนานหยุน หลังจากนั้นจีเจอยูก็ตอบเขาว่าฉันก็คิดอย่างนั้น หลังจากเห็นข่าวแล้วลู่หนานหยุนก็ตอบกลับไปครู่หนึ่งด้วยคำพูดสั้นๆเพียงไม่กี่คำไปกินข้าวเช้า จีเจอยูบีบโทรศัพท์และส่งข้อความถึงลู่หนานหยุนอีกสองสามข้อความแต่ไม่ได้รับการตอบกลับดูเหมือนว่าแอลยูนันยุนจะเริ่มพูดคุยกับจีซีเฟงแล้ว จีเจอยูคิดอยู่พักหนึ่งและเพียงส่งข้อความถึงพี่ชายของเขาโดยตรงโดยบอกเป็นนัยว่าเขาไม่ควรทำให้ลู่หนานหยุนต้องอับอาย แต่พี่ชายคนโตก็ไม่ตอบเขาเช่นกันจีเจออยู่จ้องโทรศัพท์อยู่พักหนึ่งโดยไม่รู้ว่าพวกเขากำลังทำอะไรอยู่ดังนั้นเขาจึงต้องลงไปชั้นล่างเพื่อรับประทานอาหารเช้า ประมาณครึ่งชั่วโมงต่อมาจี้เจออยู่ได้รับคำตอบจากลู่หนานหยุนมันจบแล้ว จู่ๆหัวใจของจี้เจออยู่ก็ยกคอขึ้นโทรไปหาเขาทันทีและถามอย่างกังวลใจเสี่ยวหยุนคุณพูดอะไรกับน้องชายของฉัน มันเป็นเรื่องระหว่างเราแอลยูนันยุนพูดอย่างใจเย็นโดยไม่ได้ยินอารมณ์ฉันจะคุยกับคุณเมื่อฉันกลับไป หลังจากที่จีเจออยู่วางสายโทรศัพท์เขาก็ไม่สามารถบอกได้ว่าการสนทนาระหว่างลู่หนานหยุนกับพี่ชายคนโตของเขานั้นดีหรือไม่ดีขณะนี้เขาได้รับข่าวจากพี่ชายคนโต Brother ฉันไม่มีความคิดที่จะทำให้ลู่หนานหยุนอับอายอย่าคิดมาก จี้เจอหอยู่ถอนหายใจด้วยความโล่งอกและเขาถามพี่ชายของเขาอย่างสงสัยคุณพูดอะไรกันแน่ พี่ชายคนโตตอบอย่างไม่แยแสให้ลู่หนานหยุนบอกคุณ ความอยากรู้อยากเห็นและความกังวลใจทรมานจี้เจออยู่มากพอเขาเอาแต่คิดเรื่องนี้อยู่ในใจเพื่อรอการกลับมาของลู่หนานหยุน ในที่สุดก่อนเที่ยงลู่หนานหยุนก็กลับไปที่วิลล่าในรถ ทันทีที่จีเจออยู่เห็นร่างของลู่หนานหยุนเขาก็ไม่ได้ที่จะวิ่งออกจากห้องนอนและอยากจะลงไปชั้นล่างเพื่อเปิดประตูให้เขาแต่ครึ่งทางเขาก็หยุดอีกครั้ง จะเป็นอย่างไรถ้าพี่ใหญ่ไม่ตกลงที่จะยกเลิกการห้ามหลีกเลี่ยงล่ะ จี้เจออยู่กลืนน้ำลายและจับราวบันไดไว้แน่นด้วยนิ้วของเขาหลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งเขาก็หันหลังแล้วเดินช้าๆกลับเข้าไปในห้องนอน เมื่อจีเจออยู่รู้สึกไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็มีเสียงเปิดประตูและจากนั้นขายาวคู่หนึ่งก็เดินเข้าไปในห้องนอนแอลยูนันยุนแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่เป็นทางการและยังดูแลผมของเขาอีกด้วยทุกคนดูเป็นผู้ใหญ่ด้วยบางสิ่งเซ็กซี่เขามองตรงไปที่จีเจออยู่หลังจากเข้าไปในประตู จีเจอหอยูกลั้นหายใจและถามออกไปสองสามเมตรด้วยเสียงต่ำพี่ชายของฉันเขาพูดว่าอะไรนะ เนื่องจากความกังวลใจและความคาดหวังเสียงของเขาจึงแห้งกร้านจนแทบมองไม่เห็น ใบหน้าของแอลยูนันยุนไม่มีสีหน้าใดๆเขาจ้องมองไปที่จีเซยูอย่างเงียบๆหัวใจที่เต้นแรงของจีเซยูดูเหมือนจะถูกสาดไปด้วยน้ำเย็นเขาหายใจเข้าลึกๆและจ้องไปที่ดวงตาของแอลยูนันยุนอย่างใกล้ชิดรอให้ประโยคถูกออกเสียง หลังจากนั้นไม่นานเมื่อจีเซยูเกือบจะสูญเสียความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับคำตอบแอลยูนันยุนก็เดินตรงไปหาเขา สายตาของเขาจับจ้องไปที่จีเจอยูจริงจังและแน่วแน่ราวกับว่าเหลือเพียงจีเจอยูอยู่ในโลกของเขา จีเจอยูตกตะลึงหลู่หนานหยุนเหยียบขาอันเรียวยาวของเขาและทุกย่างก้าวดูเหมือนจะเหยียบหัวใจของจีเจอหอยูทำให้หัวใจของเขาเต้นรัว หลังจากนั้นไม่นานแอลยูนันยุนก็ยืนนิ่งอยู่ตรงหน้าเขา จีเจอยูกลืนน้ำลายเขานั่งอยู่บนขอบเตียงและเงยหน้าขึ้นมองชายร่างสูงตรงหน้าเขาเขาจับผ้าปูที่นอนแน่นด้วยมือโดยไม่รู้ตัวและทำให้หายใจลำบาก พี่ชายของคุณพูดว่าหลู่หนานหยุนมองดูเขามุมปากของเขายกขึ้นเล็กน้อยเขาจะไม่ยุ่งกับเราอีกต่อไป เสียงของแอลยูนันยุนสงบเช่นเคยแต่ภายใต้ความสงบนี้มีความสุขอันแข็งแกร่งซ่อนอยู่หลังจากนั้นเขาก็ก้มลงและเอื้อมมือไปสัมผัสใบหน้าของจี้เจ๋อหยูดวงตาที่แคบของเขาเต็มไปด้วยความอ่อนโยนและการปรนนิบัติ ในวันที่พวกเขาได้รับคำสั่งไม่ให้ใส่ร้ายเหมือนเดิมการกระทำสุดท้ายที่ลู่หนานหยุนทำกับจีเจ๋อหยูคือการสัมผัสใบหน้าของเขาเหมือนที่เขาทำตอนนี้ ฝ่ามืออบอุ่นการเคลื่อนไหวนุ่มนวลบางและหยาบกร้าน แม้ว่าจีเจ๋อหยูแทบจะเดาคำตอบได้เมื่อลู่หนานหยุนเดินมาหาเขาแต่การเต้นของหัวใจของเขายังคงควบคุมไม่ได้และดุร้ายเมื่อเขาได้ยินเขาพูดแบบนี้ จีเจออยู่กระโดดลงจากเตียงอย่างมีความสุขและมองไปที่ลู่หนานหยุนด้วยความไม่เชื่อและพูดว่าคุณพูดอะไรกับน้องชายของฉันเขาเห็นด้วยกับสิ่งที่คุณพูดจริงๆความลับแอลยูนันยุนม้วนริมฝีปากแล้วมองดูเขาสักพักราวกับว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะบอกคำตอบให้เขาเขาหันไปด้านข้างพร้อมที่จะถอดเสื้อคลุมแบบเป็นทางการพยายามถอดเครื่องพันธนาการออกให้เร็วที่สุดและเปลี่ยนเป็นเสื้อผ้าหลวมๆบอกฉันสิอะไรที่พูดไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้จีเจออยู่รีบถาม แอลยูนันยุนหันหลังให้เขาหลังจากถอดเสื้อแจ็คเก็ตออกเขาก็เผยให้เห็นเสื้อเชิ้ตสีขาวและมีเอวที่แข็งแรงเขายืนอยู่หน้าตู้และพูดโดยไม่หันกลับมามองไม่มีอะไรจะพูดแค่พูดถึงความคิดของฉันนะน้องชายรู้สึกว่าฉันเป็นคนดีเขาสัญญาว่าจะไม่ปล่อยให้เราหลีกเลี่ยงความสงสัย จีเจออยู่มองเขาอย่างสงสัยจริงเหรอเขาไม่ได้ร้องขอกับคุณเหรอจากความเข้าใจของเขาที่มีต่อพี่ชายคนโตเป็นไปไม่ได้เลยที่จะยอมรับคำขอของแอลยูนันยุนได้อย่างง่ายดาย เลขที่แอลยูนันยุนหยุดชั่วคราวและเริ่มปลดเข็มขัดขณะพูด จี้เจอหอยูยังคงถามต่อว่าแล้วเขาทำให้คุณขายหน้าหรือดุคุณหรือเปล่าพี่ใหญ่คือปีศาจตัวใหญ่ของซิงหอยูและแม้แต่ตัวแทนระดับทองของเขาหยุนเจียก็ยังถูกเขาดุอีกด้วย ไม่มีอะไรงั้นเรามาใส่กรอบด้วยกันไหมจี้เจออยู่กระพริบตาและยกมุมปากขึ้นคุณสามารถโต้ตอบกับตวนซองได้หรือไม่ใช่รอยยิ้มปรากฏขึ้นในดวงตาของแอลยูนันยุนในเวลานี้หลู่หนานยุนเพิ่งปลดเข็มขัดและซิปของกางเกงออกเผยให้เห็นเข็มขัดยึดเสื้อที่ผูกอยู่รอบเอวของเขาเขาเหลือบมองจีเจออยู่แล้วพูดว่าฉันอยากเปลี่ยนกางเกง ผ่านไปได้ครึ่งทางขององค์การสนทนาลู่หนานยุนก็ตกตะลึงทันที เพราะหลังจากได้ยินว่าพวกเขาสามารถโต้ตอบกับเฟรมได้จี้เจออยู่ก็ไม่สามารถควบคุมความตื่นเต้นของเขาได้เขาจึงรีบเข้าไปกอดเขาอย่างแรงเยี่ยมมากเราจะเล่นเกมต่างๆด้วยกัน หากเป็นเรื่องปกติหลู่หนานยุนอาจกอดเขาแบ็คแฮนด์และขังเขาไว้แน่นในอ้อมแขน แต่ในขณะนี้กระดุมเสื้อของแอลยูนันยุนถูกปลดกระดุมแล้วเข็มขัดและซิปก็ถูกปลดออกการกอดและการชนกันอย่างกระทันหันของจีเซยูทำให้ดวงตาของเขาเบิกกว้างขึ้นอย่างกระทันหัน จี้เจออยู่ไม่ได้สังเกตเห็นอาการแข็งทื่อของลู่หนานหยุนเกือบทั้งคนแขวนอยู่บนร่างของแอลยูนันยุนเขายังคงพูดอยู่ถ้ามีการสัมภาษณ์ครั้งต่อไปฉันต้องบอกว่าเซียวหยุนเป็นคนที่หล่อที่สุดในทีมอัญญประกาศคู่ แอลยูนันยุนตกตะลึงและถอยกลับไปเพื่อยืดระยะทางแต่น่องของเขากระแทกขอบเตียงโดยไม่ได้ตั้งใจทำให้เขาสูญเสียการทรงตัวทันที เดิมทีหลู่หนานหยุนอารมณ์เสียเพราะจีเจออยู่แต่ตอนนี้เขาไม่สามารถตอบสนองได้และเขาก็ล้มลงบนเตียงทันที บูมด้วยแรงกระแทกที่รุนแรงจี้เจออยู่ก็เบิกตากว้างด้วยความประหลาดใจมองดูคนที่อยู่ข้างใต้เขาล้มลงอย่างไม่เชื่อสายตาและยังล้มลงบนเตียงนุ่มๆกับเขาด้วย น้ำหนักทำให้การติดต่อระหว่างคนสองคนใกล้ชิดจีเจออยู่มองไปที่สีหน้าตกตะลึงของลู่หนานหยุนและดวงตาที่แคบและสวยงามเหล่านั้นและสูญเสียความสามารถในการคิดทันที เมื่อบุคคลหนึ่งนอนอยู่บนพื้นผิวเรียบเขาจะไวต่อความรู้สึกว่าพื้นผิวเรียบนั้นให้ความรู้สึกนุ่มหรือแข็งแบนเว้าหรือนูน จี้เจออยู่รู้สึกว่าเขาดูเหมือนกลายเป็นเจ้าหญิงและถั่วไปแล้ว เขาสัมผัสได้ถึงการเต้นของหัวใจที่หน้าอกของแอลยูนันยูและเต้นอย่างแรงเขาสัมผัสได้ถึงความขึ้นขึ้นลงลงของแอลยูนันยูเนื่องจากการหายใจของเขามันดูเร่งรีบเล็กน้อยเขายังคงรู้สึกถึงหลู่หนานหยุนได้ คุณคุณจี้เจออยู่หน้าแดงกระทันหันแต่มองหลู่หนานหยุนด้วยความประหลาดใจทำไมคุณไม่ยืนนิ่งฉันไม่ได้ตั้งใจ แอลยูนันยุนมองไปที่เขาสีหน้าของเขาค่อยๆเปลี่ยนจากประหลาดใจเป็นสงบจากนั้นเขาก็มองดูคนที่อยู่บนตัวเขาค่อยๆขดริมฝีปากแล้วพูดติดตลอกว่าทำไมคุณถึงอยากถูกพี่ใหญ่ของคุณกอดด้วยล่ะ จี้เจออยู่ตกตะลึงในวินาทีถัดมาเขาพูดอย่างเขินอายเล็กน้อยฉันไม่ทำฉันแค่มีความสุขเกินไป แอลยูนันยุนยิ้มยื่นมือออกแล้วลูบหัวจากนั้นเลียนแบบการเคลื่อนไหวของเมื่อวานในการจับเสี่ยวเฟิงและกอดเขาอย่างแรงน้องชายคนเล็กของฉัน ออกไปซะฉันไม่ใช่น้องชายของคุณจีเจออยู่พยายามลุกขึ้นยืนและขมวดคิ้วมองหลู่หนานหยุนเข็มขัดของคุณดูเหมือนจะมาถึงฉันแล้ว แอลยูนันยุนมองไปที่เขาด้วยความตกใจเล็กน้อยในดวงตาของเขามีประกายที่ไม่เป็นธรรมชาติ หลังจากนั้นจี้เจออยู่ก็ดูเหมือนจะรู้อะไรบางอย่างเขามองอย่างรวดเร็วราวกับถูกน้ำร้อนลวกและลุกขึ้นจากแอลยูนันยุนอย่างรวดเร็ว คุณทำไมคุณไม่ใส่กางเกงให้ดีจีเจออยู่พูดเพื่อปกปิดความลำบากใจของเขาและตีตัวออกห่างจากลู่หนานหยุนทำให้ฉันกลัว นอกจากสายยึดสีดำผูกกรอบเอวแล้วยังมีแบบซ่อนครึ่งอีกด้วย มันไม่ใช่เข็มขัดฉันไม่ได้ใส่อะไรเลยทำไมคุณถึงกังวลล่ะแอลยูนันยุนลุกขึ้นจากเตียงแล้วเงยหน้าขึ้นมองจีเจยูยิ่งกว่านั้นฉันเป็นคนที่รู้สึกหนักใจฉันควรจะกลัวใช่ไหม จีเจออยู่กำลังดื่มน้ำแต่เมื่อเขาพูดเช่นนั้นเขาแทบจะสำลักอะแฮมฉันบอกว่าฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น โอ้แอลยูนันยุนมองเขาอย่างสงบและทันใดนั้นก็ถามแบบกึ่งตลกคุณไม่คิดถึงฉันแย่เหรอ จี้เจออยู่มองดูเขาด้วยความตกตะลึงและสงสัยว่าหูของเขามีปัญหาและไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่คือสิ่งที่ภูเขาน้ำแข็งลู่หนานยุนพูด ผู้เขียนมีเรื่องอยากจะบอกว่าช่วงนี้จำนวนคำที่อัปเดตค่อนข้างน้อยและควรปรับสถานะตอนเปิดเทอมหวังว่าทุกคนจะเข้าใจปิดหน้าไว้ อีกหน่อยจะถึงแล้ว ขอขอบคุณนางฟ้าตัวน้อยที่โหวตให้ฉันหรือรดน้ำสารละลายธาตุอาหารในช่วง สองศูนย์สองศูนย์ ศูนย์เก้า ศูนย์สี่ สองสาม ห้าสิบเก้าต่อสิบเจ็ด เครื่องหมายตัวหนอน สองศูนย์สองศูนย์ ศูนย์เก้า ศูนย์ห้า สองสาม ห้าสิบเก้าต่อยี่สิบเอ็ด ต้องขอบคุณนางฟ้าตัวน้อยที่ขว้างกับระเบิดรุ่นทาสแมวคนหนึ่งสันนิษฐานว่าโดดเดี่ยว ขอบคุณนางฟ้าตัวน้อยที่ช่วยรดน้ำสารละลายสารอาหาร ยามาโมโตะห้าสิบขวด ครึ่งเดือนครึ่งยี่สิบขวด เฟิ่งหวงอยู่เฟยสิบสองขวด สี่สี่ห้าแปดสี่หนึ่งสองสี่เก้าขวด ขยะนาโอไฮห้าขวด เสี่ยวซุนจวง น้ำสลัดเจิ้ง ขอบคุณมากสำหรับการสนับสนุนฉันจะทำงานหนักต่อไป บทบาทสนับสนุนที่ชั่วร้ายเพียงต้องการเปิดตัวเป็น center เท่านั้น บทที่ แปดสิบสอง หลู่หนานหยุนถามน้ำเสียงของประโยคนี้ ราวกับว่าเขาล้อเล่นแต่ดวงตาของเขากลับมีความรู้สึกว่าถูกล่อลวง และเขาก็มองตรงไปที่จีเจ๋อหยู หัวใจของจี้เจ๋อหยูเริ่มเต้นเร็วขึ้น หลังจากนั้นไม่กี่วินาทีเขาก็มองไปที่ดวงตาของแอลยูนันยูและปกป้อง คุณกำลังพูดถึงอะไรฉันคิดแบบนั้นกับคุณได้อย่างไร หลังจากที่เขาพูดจบเขาก็เปลี่ยนสายตาและไม่กล้าคุยกับเขา ลู่หนานหยุนมองหน้ากัน เมื่อรู้ว่าลู่หนานหยุนกำลังล้อเล่นโดยมีความเป็นไปได้สูง จีเจ๋อหยูก็ยังคงสับสนเล็กน้อยอย่างอธิบายไม่ถูก จริงหรือ เสียงของแอลยูนันยุนกลับมาสงบและเขาไม่สามารถมองเห็นสิ่งที่เขาคิด อย่าโกรธฉันล้อเล่น อัญประกาศคู่จุดๆๆไม่โกรธจี้เจ๋อหยูเกาหัวและถอนหายใจด้วยความโล่งอก แอลยูนันยุนเหลือบมองเขาเดินไปที่ตู้เสื้อผ้าหยิบเสื้อยืดและกางเกงขาสั้นตัวหลวมๆขึ้นมาแล้วไปเข้าห้องน้ำเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้า เมื่อมองดูแผ่นหลังของเขาจี้เจ๋อหยูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงสับสนขนาดนี้ เห็นได้ชัดว่ามันเป็นแค่เรื่องตลก เขาไม่มีเวลาตกหลุมรักในชาติที่แล้ว และเขาไม่กล้ายอมรับความไม่ดีของผู้อื่น เขาจะต้องจัดการกับความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลในวงการบันเทิงอย่างระมัดระวังและแยกความคลุมเครือทั้งหมดออกไปโดยไม่มีพื้นฐาน ดังนั้นเขาจึงไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขามีความรู้สึกที่แตกต่างกับลู่หนานหยุนซึ่งเกินกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อน เมื่อเผชิญกับการเต้นของหัวใจกระทันหัน จี้เจ๋อหยูก็หายใจเข้าลึกๆและคิดว่าตอนนี้เขาล้มลงบนเตียงคงจะตกใจมาก ไม่อย่างนั้นทำไมหัวใจของเขาถึงเต้นเร็วขนาดนี้ ในช่วงครึ่งวันที่เหลือของวันหยุดทั้งสองคนก็ร่วมกันทำลายรูปแบบการหลีกเลี่ยงความสงสัยตามปกติในที่สุด อย่างไรก็ตามแอลยูนันยุนไม่ได้ตั้งใจเข้าใกล้จีเซยูด้วยเหตุนี้แต่การแอบเสิร์ฟผลไม้กลับกลายเป็นการเปิดกว้างให้เขาและการแชทส่วนตัวระหว่างทั้งสองบนวีแชทก็กลายเป็นการสื่อสารแบบเห็นหน้ากันและนั่งลงตามธรรมชาติระหว่างมื้ออาหารชิ้นส่วน เพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆเห็นว่าทั้งสองคนไม่จำเป็นต้องหลีกเลี่ยงความสงสัยอีกต่อไปแต่สิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิดก็คือการหลีกเลี่ยงความสงสัยในช่วงเวลานี้ไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคนทั้งสองอ่อนแอลง ทุกคนอยู่ที่นั่นในช่วงอาหารเย็นและลู่หนานหยุนก็จับไก่ชิ้นหนึ่งให้จีเจออยู่ได้แบบเต็มตาและจีเจออยู่ก็กล่าวขอบคุณกับเขาและอีกอย่างเขาก็รับออเดอร์ด้วย ปฏิสัมพันธ์ตามธรรมชาติระหว่างทั้งสองตกอยู่ในสายตาของทุกคนและการแสดงออกของทุกคนก็แตกต่างกัน หลัวหมิงขมวดคิ้วเล็กน้อยและการเก็บผักก็หยุดชั่วคราวที่อ้าวตรงนั่งข้างจีเจออยู่บีบนิ้วของเขาแน่นแล้วพูดเบาๆว่ากินให้น้อยลงและมีแคลอรี่สูงเสี่ยวฮุยตกตะลึงไม่กี่วินาทีจากนั้นเขาก็ซ่อนอารมณ์ไว้ใต้ดวงตาของเขาจี้เจออยู่แซนด์วิชชิ้นหมูตุ๋นเว่ยอี้เฉินมองดูทั้งสองโดยไม่เปลี่ยนหน้าจากนั้นยิ้มและรินเครื่องดื่มให้จีเจออยู่ คนอื่นๆอีกหลายคนแสดงสายตาประหลาดใจและพวกเขาไม่คาดคิดว่าจะมีปฏิสัมพันธ์ใกล้ชิดระหว่างพวกเขาเช่นนี้ ว่านหลงเกือบจะสำลักขณะดื่มเครื่องดื่มเขาจ้องมองทั้งสองอย่างตกตะลึงและอดไม่ได้ที่จะหยิบโบเชงเจ้ด้วยมือของเขา โอ๊ยทำไมคุณถึงบีบฉันไปเชิงเจียจ้องมองเขาด้วยความโกรธ วันทากิพึมพำกับตัวเองดูเหมือนจะไม่ใช่ความฝันดวงตาของเขายังคงเคลื่อนไหว เขาคิดกับตัวเองว่าเยี่ยมเลยในที่สุดเป็ดแมนดารินที่มีรสขมก็สามารถโต้ตอบและกระจายน้ำตาลได้ในที่สุด จี้เจ๋อหยูและลู่หนานหยุนค่อนข้างสงบและดูเหมือนว่าไม่ว่าพวกเขาจะหลีกเลี่ยงความสงสัยหรือไม่ก็ตามความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะไม่ได้รับผลกระทบจากสิ่งนี้ เช้าวันรุ่งขึ้น เอส ซี Entertainment ขอให้สมาชิกของบอยแบนด์ อี เอ็น มาที่บริษัทเพื่อประชุมเพื่อหารือเกี่ยวกับการรับรองและกิจกรรมครั้งต่อไป เฉิงซีเดินเข้าไปในห้องประชุมและคนสองคนที่นั่งอยู่ด้วยกันก็อยู่ไม่กี่วินาทีโดยไม่พูดอะไรเป็นเวลาที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในช่วงเวลานี้ทีมชาย อี เอ็น เป็นที่รู้จักมากขึ้นเรื่อยๆและมีคำรับรองมากมายที่เข้ามาหัวหน้าทีมชายกล่าวกับทุกคนนะว่ามีแบรนด์ระดับหนึ่งและสองในประเทศอยู่มากมายรวมทั้งแบรนด์ระดับสากลด้วยทางบริษัทต้องการผมอยากจะสอบถามความคิดเห็นของคุณ เฉิงซีส่งข้อมูลไปยังสมาชิกและพูดกับพวกเขาดูสิมีแบรนด์ที่ดีกว่าอยู่ที่นี่ สมาชิกของบอยแบนด์ อี เอ็น คลิกข้อมูลและเมื่อทุกคนเห็นรายชื่อแบรนด์เหล่านี้พวกเขาก็แสดงสายตาประหลาดใจ ว้าวมีชื่อใหญ่มากมาย เฟิงหอยานพูดด้วยดวงตาเบิกกว้าง เราจะพูดเพื่อมันได้จริงๆเหรอ เฉิงซีมองไปที่ฝูงชนแล้วพูดว่ายอมรับได้แต่สามารถยอมรับการรับรองประเภทเดียวกันได้เพียงประเภทเดียวเท่านั้น และจำนวนทั้งหมดต้องไม่มากเกินไป ไม่เช่นนั้นมันจะใช้มูลค่าเชิงพาณิชย์ของคุณ ดังนั้นเราจึงมีเพื่อเลือกอันที่เหมาะสมที่สุด หลังจากได้ยินสิ่งนี้ทุกคนก็ดูข้อมูลผลิตภัณฑ์ขององค์การรับรองเชิงพาณิชย์เหล่านี้และเสนอความคิดเห็นที่แตกต่างกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ สื่อการรับรองส่วนใหญ่ที่ เอส ซี Entertainment มอบให้คือผลิตภัณฑ์ดูแลผิวเสื้อผ้าและสินค้าฟุ่มเฟือยแม้ว่านี่จะเป็นโอกาสที่ดีในการสร้างรายได้แต่ เอส ซี Entertainment หวังว่านี่เป็นความร่วมมือแบบวินวินที่สามารถเพิ่มความนิยมให้กับทีมไทย อี เอ็น ได้ ในขณะนี้เว่ยอี้เช่นชี้ไปที่แบรนด์เสื้อผ้าในข้อมูลและถามว่าแบรนด์นี้ชื่อ ไอ อาร์ คืออะไรทำไมฉันไม่เห็นเลย ผู้รับผิดชอบก้มดูข้อมูลก่อนที่จะมีเวลาตอบเสียงของจี้เจ๋อหยูก็ดังขึ้น Infinite Rhythm เป็นแบรนด์ชุดกีฬาระดับไฮเอนด์ที่เพิ่งปรากฏตัวในต่างประเทศในช่วงสองปีที่ผ่านมา จีเซยูรู้จักแบรนด์นี้เพราะชุดกีฬาของเขาหลายตัวเป็น ไอ อาร์ และน้องสาวของเขาจีมิงยุนก็ซื้อมันให้เขาเพราะเขาสวมใส่สบายมากจี้เจ๋อหยูจึงไปลองดูแบรนด์นี้ เฉิงซีมองจีเจ๋อหยูด้วยท่าทางประหลาดใจแล้วถามว่าเสี่ยวหยูคุณรู้จักแบรนด์นี้ได้อย่างไร ไอ อาร์ มีชื่อเสียงมากในต่างประเทศแต่พวกเขายังไม่ได้สำรวจตลาดในประเทศและพวกเขากำลังวางแผนที่จะขยายความนิยมผ่านความร่วมมือนี้ เมื่อพิจารณาจากค่าธรรมเนียมการรับรองที่ ไอ อาร์ กำหนดไว้ถือว่าสูงกว่าแบรนด์เสื้อผ้าที่คล้ายกันมากจริงๆแต่ในขณะเดียวกันสมาชิกก็มีข้อสงสัยอื่นๆเช่นกัน อย่างไรก็ตามแม้ว่า ไอ อาร์ จะเป็นแบรนด์ชั้นนำในต่างประเทศแต่ก็ไม่เป็นที่รู้จักในจีนเลยหลัวหมิงกล่าวขณะดูข้อมูลว่าถ้าเราร่วมมือกับ ไอ อาร์ เราจะถูกสอบสวนหรือไม่ คุณหมายถึงบางคนคิดว่าการรับรองแบรนด์ที่ไม่รู้จักของคุณนั้นถูกมากใช่ไหมเฉิงไซมองไปที่ลูโอมิงแล้วพูดว่าบริษัทมีความกังวลเรื่องนี้จริงๆท้ายที่สุดแล้วไม่มีใครรับประกันได้ว่า ไอ อาร์ จะสามารถเปิดประเทศได้สำเร็จในอนาคตตลาด ต่อไปทุกคนมีฉันทามติเกี่ยวกับแบรนด์อื่นๆโดยเลือกการรับรองที่มีชื่อเสียงที่ดีและมีมูลค่าแบรนด์สูง แต่เมื่อพูดถึงการรับรองเสื้อผ้าทุกคนกลับลังเลสาเหตุหลักคือไม่ทราบจำนวน ไอ อาร์ เนื่องจากชื่นชอบแบรนด์นี้ จี เซ ยู จึงยังคงต้องการรับช่วงการรับรองต่อไปแต่ในฐานะกัปตันเขาต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของทีมด้วย โซจีเจอวี่หยิบโทรศัพท์มือถือออกมาแล้วแอบส่งข้อความถึงน้องสาวของเขาจีหมิงหยุนพี่สาวคุณคิดว่ากลุ่มของเราควรยอมรับการรับรองจาก ไอ อาร์ หรือไม่ จีมิงหยุนส่งข้อความตอบกลับไปให้เขาด้วยคำพูดสั้นๆเพียงไม่กี่คำอย่างเรียบง่ายและเรียบร้อยคุณต้องหยิบมันขึ้นมา จีเจออยู่ไม่คิดว่าพี่สาวของเธอจะตอบตัวเองในแง่บวกขนาดนี้เธอจึงถามว่าทำไมล่ะ ไอ อาร์ จึงเป็นที่นิยมในต่างประเทศเพียงไม่กี่ประเทศเท่านั้นและอาจไม่สามารถเปิดตลาดในประเทศได้สำเร็จฉันก็ตัวเล็กเช่นกันกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ จากความรู้สึกของคุณคุณคิดว่ามันจะร้อนได้ไหมจีมิงหยุนถามวาทศิลป์ จี้เจออยู่คิดอย่างรอบคอบแบรนด์ ไอ อาร์ มีวัสดุและคุณภาพที่ดีมากและการออกแบบยังเป็นที่นิยมในหมู่คนหนุ่มสาวชาวต่างชาติอีกด้วยแม้ว่าราคาจะสูงขึ้นเล็กน้อยแต่คุณจะรู้ว่าราคานั้นคุ้มค่าจริงๆหากได้สวมใส่เพียงครั้งเดียว ฉันคิดว่ามันควรจะร้อนจี้เจออยู่ตอบน้องสาวของเธอ จีมิงหยุนตอบว่าฉันแน่ใจว่าเสื้อผ้าของแบรนด์กีฬานี้จะได้รับความนิยม ในฐานะปีศาจสาวแห่งวงการแฟชั่นและเป็นผู้ก่อตั้งสินค้าฟุ่มเฟือยชื่อดังคำพูดของจีหมิงหยุนจึงไม่ใช่เรื่องไร้สาระอย่างแน่นอนในด้านวิสัยทัศน์และสถานะเธอกล้าพูดได้เลยว่าผลงานของ ไอ อาร์ หลังจากเข้าสู่ตลาดในประเทศก็ไม่เลวอย่างแน่นอน ขอบคุณนะพี่สาวฉันรู้แล้วจี้เจออยู่ตอบเธอด้วยความซาบซึ้ง ฉันรู้สึกขอบคุณมากที่ ไอ อาร์ สามารถตามมาหาพวกคุณได้มันแสดงให้เห็นว่าพวกเขามีวิสัยทัศน์จีหมิงหยุนตอบกลับอย่างไม่เห็นด้วยจากนั้นหัวข้อก็เปลี่ยนไปยังไงก็ตามเฟิงหยุนแฟชั่นจะถ่ายปกของคุณในเดือนหน้าอย่าลืมเผื่อเวลาไว้ออกมาถ่ายรูปบ้างเมื่อคุณมีเวลา แฟชั่นแฟชั่นเป็นนิตยสารแฟชั่นชั้นนำในวงการบันเทิงและเป็นนิตยสารชั้นนำฉบับแรกในสามฉบับทุกๆปีดารานับไม่ถ้วนต้องการสร้างปกฉบับแรกแต่นิตยสารนี้ชื่นชอบเฉพาะผู้ที่มีสถานะสูงเท่านั้น อย่างไรก็ตามจีหมิงหยุนพูดแบบสบายๆราวกับว่าปล่อยให้จีเจอหอยูมีเวลาถ่ายรูปติดบัตร จริงหรือจี้เจออยู่รู้สถานะของนิตยสารเล่มนี้และรู้สึกประหลาดใจฉันจะถ่ายทำในเดือนหน้า จีมิงหยุนแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องจริงโอเคฉันจะไม่บอกคุณอีกต่อไปฉันจะไปประชุมกับนักออกแบบบาย หลังจากที่จี้เจอหอยูคุยกับน้องสาวของเขาเสร็จแล้วเขาก็ซ่อนความประหลาดใจไว้ในดวงตาของเขา ในเวลานี้เขาสังเกตเห็นสายตาของทุกคนและดูเหมือนกำลังรอให้เขาตัดสินใจ อ่าอะไรฉันใส่แบรนด์ ไอ อาร์ มาตลอด จีเจออยู่วางโทรศัพท์แล้วมองดูเพื่อนร่วมทีมแล้วพูดว่า ฉันถามคนที่เป็นมืออาชีพโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมเสื้อผ้า เธอบอกว่า ไอ อาร์ จะกลายเป็นชื่อใหญ่ในจีนอย่างแน่นอน ผู้รับผิดชอบขมวดคิ้วเล็กน้อย มืออาชีพที่คุณกำลังพูดถึงเธอเชื่อถือได้หรือไม่ น้ำเสียงของเขาค่อนข้างน่าสงสัย เชื่อถือได้ จีเจออยู่พยักหน้า น่าเชื่อถือมากนอกจากนี้เท่าที่ฉันรู้เกี่ยวกับ ไอ อาร์ วัสดุของมันก็ดีมากและเมื่อสวมใส่ก็ดูดีคนหนุ่มสาวในจีนคงจะชอบ เฉิงซีได้ยินคำพูดดังกล่าวจึงพยักหน้าและกล่าวว่าเหตุผลที่ ไอ อาร์ เลือกบอยแบนด์ อี เอ็น ก็เพราะว่าเสี่ยวหยูเดินผ่านเสื้อผ้าของพวกเขาในรายการและมีแฟนๆจำนวนมากขอลิงก์เสื้อผ้าในพื้นที่แสดงความคิดเห็นซึ่งให้ ไอ อาร์ เห็นโอกาสทางธุรกิจในประเทศ จี้เจออยู่รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเขาไม่ได้คาดหวังว่าการรับรองนี้จะเกี่ยวข้องกับเขา แม้ว่าจีเซยูจะปกปิดตัวตนของน้องสาวของเขาแต่ แอล ยู นันยุนก็ยังเดาได้ว่าเขากำลังพูดถึงใครและพูดกับทุกคนอย่างเงียบๆว่าในกรณีนี้ให้รับการรับรองนี้หากคุณไม่ยอมรับตอนนี้ถ้า ไอ อาร์ ยิงในอนาคตมันอาจจะเป็นเช่นนั้นฉันจะไม่พบพวกเราอีกต่อไป เพื่อนร่วมทีมลังเลในตอนแรกหลังจากได้ยินจีเซยูและ แอล ยู นันยุนพูดเช่นนี้พวกเขาก็ตกลงและตกลงที่จะรับการรับรองจาก ไอ อาร์ การพูดคุยเกี่ยวกับการรับรองสิ้นสุดลง นอกเหนือจากการรับรองแล้ว เอส ซี Entertainment ยังได้รับรายการวาไรตี้ท่องเที่ยวที่เพิ่งได้รับความนิยมสำหรับสมาชิกอีกด้วย บริษัทบอกไว้ก่อนนะว่าหลังจากออกอัลบั้มผมจะให้โอกาสคุณไปเที่ยวเฉิงซียิ้มราวกับจิ้งจอกเฒ่าและพูดกับทุกคนนะว่าเนื่องจากมีรายการท่องเที่ยวตามมาหาเรางั้นก็ให้คุณเล่นเท่านั้นครั้งหนึ่งสถานที่นั้นถูกเลือกโดยคุณมันไม่น่าแปลกใจเลยเหรออัญญประกาศคู่ ว้าวคุณต้องหาเงินให้บริษัทระหว่างเดินทางมันต้ากิยิ้มและปรบมือบริษัทนี้ดีจริงๆและจะวางแผนขาย พวกเขาคิดว่ามันเป็นทริปส่วนตัวแต่พวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ออกรายการและทันใดนั้นก็รู้สึกว่าพวกเขาถูก เอส ซี Entertainment เที่ยวโชว์ยังจะเรียกว่าเที่ยวได้หรือเปล่าจี้เจ๋ออยู่ไม่สนใจเรื่องนี้ท้ายที่สุดเขาไม่จำเป็นต้องหลีกเลี่ยงความสงสัยกับ แอล ยู นันยุนในตอนนี้คงจะดีไม่น้อยหากมีโอกาสที่หาได้ยากในการออกไปเที่ยวกับเขา เห็นได้ชัดว่า แอล ยู นันยุนคิดแบบเดียวกันและเมื่อเขามองไปที่จีเซยูมุมริมฝีปากของเขาก็ยกขึ้นเล็กน้อย คุณอยากไปที่ไหนจี้เจ๋ออยู่โน้มตัวไปถามเขาด้วยเสียงต่ำ แอล ยู นันยุนมองไปที่เขาแล้วตอบหลังจากคิดถึงเรื่องนั้นฉันไม่สนใจมันไม่สำคัญว่าฉันจะอยู่ที่ไหนดูเหมือนจะมีความหมายที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นในคำพูด จี้เจ๋ออยู่ไม่ได้สังเกตความหมายนั้นจึงยกริมฝีปากขึ้นมาถามเขาว่าถ้าอย่างนั้นคุณอยากไปเล่นที่เกาะไหมหลู่หนานหยุนตกตะลึงเกาะเล็กๆเหรอจี้เจ๋ออยู่พยักหน้าด้วยความคาดหวังบางอย่างในดวงตาของเขา เมื่อไม่นานมานี้พี่ชายคนที่สองจี้ซีเฉิงติดต่อจี้เจ๋ออยู่และบอกเขาว่าเขาได้วางเกาะส่วนตัวภายใต้ชื่อจีเจ๋ออยู่เป็นของขวัญสำหรับการเดบิวต์ของเขาและถามเขาว่าเมื่อไหร่เขาจะได้ไปเล่นที่เกาะอีกครั้ง เดิมทีจี้เจ๋ออยู่คิดว่าเกาะนี้อาจจะไม่สนุกนักแต่จี้ซีเฉิงบอกเขาว่าเกาะนี้ได้รับการพัฒนาแล้วบนเกาะไม่ได้มีแค่วิลล่าที่สร้างขึ้นเท่านั้นแต่ยังมีสถานบันเทิงต่างๆอีกด้วยครั้งหนึ่งเคยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งสำหรับการพักผ่อน ดังนั้นเมื่อจี้เจ๋ออยู่ได้ยินเกี่ยวกับรายการวาไรตี้ท่องเที่ยวเขาก็นึกถึงเกาะที่พี่ชายคนที่สองมอบให้ทันที เมื่อมองตามความคาดหวังของจีเซยูหัวใจของ แอล ยู นันยุนก็เต้นเล็กน้อยจากนั้นเขาก็มองไปที่จีเซยูและพยักหน้าอย่างจริงจังฟังคุณนะ หลังจากได้รับความยินยอมจาก แอล ยู นันยุนแล้วจีเซยูก็มีความสุขมากและพูดกับเพื่อนร่วมทีมทันทีคุณอยากไปพักผ่อนที่เกาะส่วนตัวไหมทั้งเกาะเป็นของเราเท่านั้น เพื่อนร่วมทีมตกตะลึงและตกใจกับความคิดอันเข้มข้นของจีเซยู จะแพ้เกาะส่วนตัวเหรอมันจะแพงเหรองบประมาณกลุ่มโปรแกรมเพียงพอหรือไม่ มันน่าตื่นเต้นมากฉันไม่เคยได้สัมผัสประสบการณ์การพักผ่อนบนเกาะส่วนตัวมาก่อนเลย เฉิงซีมองไปที่จี้เจอหอยู่แล้วถามว่าคุณแน่ใจหรือว่าเราจะหาเกาะแบบนั้นเจอหากอยู่ห่างไกลเกินไปโปรแกรมก็จะทำงานได้ไม่ดีนักแต่ไม่น่าเป็นไปได้ที่ทั้งเกาะจะเซ็นสัญญากับนักท่องเที่ยวประเภทนั้นสถานที่ท่องเที่ยว มีแบบสำเร็จรูปไม่ต้องเสียเงินจี้เจออยู่พูดบางอย่างที่ทำให้ทุกคนตกใจไปเกาะพร้อมกับกระเป๋ากันเถอะ เสี่ยวฮวยมองเขาด้วยความประหลาดใจคุณยังมีวิธีแบบนี้มันแข็งแกร่งเกินไป จี้เจออยู่ไม่สามารถเปิดเผยตัวตนของเขาได้ดังนั้นเขาจึงได้แต่ยิ้มและฮ่าฮ่าไม่มีอะไรแค่รู้จักเจ้าของเกาะเล็กๆนั้นแล้วเขาจะให้เรายืมสองสามวันได้ที่จริงแล้วเจ้าของเกาะนั้นคือจี้เจออยู่เองว่านทากิอ้าปากกว้างแล้วพูดด้วยความงุนงงว่ากัปตันคุณน่าทึ่งมากคุณสามารถยืมเกาะแบบสบายๆได้เลยจริงๆคนอื่นๆก็แสดงความชื่นชมเช่นกันมีเพียงลู่หนานหยุนเท่านั้นที่เดาได้แผ่วเบาว่านี่ควรเป็นเกาะของพี่ชายตัวแทนอสังหาริมทรัพย์ที่ร่ำรวยของจีเจออยู่ ไปเชิงเจียที่อยู่ด้านข้างไม่สามารถซ่อนความตื่นเต้นของเขาได้และถามอย่างตื่นเต้นแล้วเราจะไปที่นั่นได้อย่างไรเรือหรือเรือยอชอ ทุกคนจ้องมองไปที่จี้เจ๋อหยู ต่อหน้าทุกคนจี้เจ๋อหยูพูดอย่างใจเย็นเฮลิคอปเตอร์ ทันทีที่คำพูดนี้ออกมาผู้ชมก็เงียบลง ผู้เขียนมีเรื่องจะบอกว่าทากิกัปตันมีเซอร์ไพรส์อะไรอีกไม่รู้ ขอขอบคุณนางฟ้าตัวน้อยที่โหวตให้ฉันหรือรดน้ำสารละลายธาตุอาหารในช่วง สองศูนย์สองศูนย์ ศูนย์เก้า ศูนย์ห้าสองสาม ห้าสิบเก้าต่อยี่สิบเอ็ด เครื่องหมายตัวหนอน สองศูนย์สองศูนย์ ศูนย์เก้า ศูนย์หกสองสาม ห้าสิบเก้าต่อสิบหก ขอบคุณนางฟ้าตัวน้อยที่ทิ้งทุ่นระเบิด สามเก้าแปดสี่แปดสองสองห้า ฟานฟางหนึ่ง ขอบคุณนางฟ้าตัวน้อยที่รดน้ำสารละลายอาหาร ยูเอติ้งสี่สิบขวด ยานิรันบันลานเกนอยี่สิบขวด มีฮัวแอลูสิบขวด มัวหกขวด เยติงห้าขวด มูโมแรนสองขวด เสี่ยวเย่เสี่ยวซิงต้าจิจิหนึ่งขวด ขอบคุณมากสำหรับการสนับสนุนฉันจะทำงานหนักต่อไป บทที่แปดสิบสาม